โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวค่าพลังครับผม Player of the Week ของ Worldwide นะผม ส่วนของ ยูฟ่าเนี่ยอาทิตย์นี้ไม่มีนะฮะแม่น่าเสียดายเหมือนกันนะผมอาทิตย์นี้ไม่มีของ ยูฟ่านะ มีแค่ของ Worldwide โอเค เรามารีวิวค่าพลังกันนะผม นำทัพโดยโรนัลโดนะโอ้โหแม่เริ่มมาบ่อย เริ่มมาบ่อย <laughs> นะผมโรนัลโดนะฮะ ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบห้า บอลดำตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู เอฟ นะฮะวิลตันเนี่ย เก้าสิบเก้า ยืนหน้าเป้า เก้าสิบแปด นะฮะ หน้าเป้า เก้าสิบแปด ทำเกมรุก เก้าสิบห้า จบสกอร์ เก้าสิบสี่ พลังงานยิง เก้าสิบหก เท้าซ้ายได้เท้าขวาได้นะผม จบสกอร์นี่โหดอยู่แล้วสำหรับโรนัลโดนะฮะ อ่า บอลตรงเก้าสิบสี่ เลี้ยงบอล เก้าสิบหก และบอลกับตัว เก้าสิบสอง balance เก้าสิบสอง ครองบอลดีมากเนี่ยแล้วก็มีโมง เก้าสิบหก กระโดด เก้าสิบเก้า ตัวนี้เด็ดนะฮะทำเกมรับ ห้าสิบสี่ บอลนิ่ง หกสิบสอง aggression เจ็ดสิบเก้า ความดุดันพอได้นะผมเกมรับเนี่ยไม่จำเป็นอยู่แล้วนะฮะส่งสั้นแปดเก้าเปิดบอลแปดหกตรงนี้ดีนะครับผมลูกตั้งเตะเจ็ดอ่าแปดเจ็ดความโค้งแปดหกปั่นโค้งเนี่ยก็ไม่ได้แย่นะฮะปั่นโค้งใกล้ๆเนี่ยถือว่าโค้งได้เลยนะครับผมยิงเข้าบ่อยเหมือนกันสำหรับความโค้งขนาดนี้นะฮะโอเค แล้วก็ speed ไปเก้า speed ต้นเก้าสิบแข็งแกร่งเก้าสิบ stamina เก้าสิบอันนี้ก็ถือว่าโอเคในโรนลโดฮะโรนลโดก็คือโรนลโดนะผม โหดยังไงก็อย่างนั้นนะไม่เปลี่ยนแปลงจริงๆนะเป็น feature ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เจ็ดแปดโอ้โหเยอะนะ เยอะนะ สาม หก เจ็ดแปดเก้าเป็น feature ที่เก้านะฮะอุ้ยมาบ่อยเหลือเกินนะผมนะแต่เปิดยากชิบหาย <laughs> โอเคคนต่อไปครับผมไปฮะ ก็จะเป็นอ่ะลุยอาเบโต้ครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่เก้าสิบสองบอลดำตำแหน่งกองกลางลูตันเก้าสิบห้านะฮะยืนกลางรุกเก้าสิบสี่ยืนหน้าต่ำเก้าสิบนะฮะทำเกมรุกแปดสิบสี่จบสกอร์แปดสิบสี่พลังงานยิงแปดแปดก็ไม่ได้แย่นะ บอลตรงอ่าบอลตรงเก้าสิบเจ็ดเลี้ยงบอลเก้าสิบสองและบอลกับตัวเก้าสิบห้า balance แปดสิบสี่ตรงนี้ดีนะฮะมีมงหกห้ากระโดดหกหกทำเกมรับหกห้าบอลมันนิ่งหกเก้า aggression หกเก้านี่ก็ถือว่ายังน้อยนะแต่ก็อืมมันเป็นสายเกมรุกซะมากกว่าดูจากตรงนี้นะเป็นสายเกมรุกซะมากกว่าเกมรับก็ยังก็ยังไม่เท่าไหร่ก็เลยตรงนี้ก็เลยดูน้อยนะโอเคแต่ส่งสั้นเนี่ยเก้าเก้าเปิดบอลเก้าเจ็ดส่งสั้นเปิดบอลดีมาก ลูกตั้งเตะไปไปความโค้งเก้าสิบเอ็ดนะผมตรงนี้ดีนะ speed แปดสอง speed ต้นแปดสามแข็งแกร่งเจ็ดเก้า stamina แปดเจ็ดนะผมพวก speed ก็ปกติแล้วนะผมกองกลางก็ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะฮะ stamina แปดเจ็ดก็ถือว่าได้อยู่นะโอเคแต่ส่งสั้นเปิดบอลดีมากเลยนะฮะเป็น feature ที่สี่นะผมอัลเบโตนะฮะ โทมัสมูลเลอร์นะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่เก้าสิบสองบอลดำตำแหน่งหน้าต่ำ รูตันเก้าสิบห้า นะเก้าสิบห้ายืนกลางรุกเก้าสิบสามยืนหน้าเป้าเก้าสิบสองนะฮะทำเกมรุกเก้าสิบเก้าจบสกอร์เก้าสิบเอ็ดพลังงานยิงแปดสิบเก้าโอ้ทำเกมรุกดีมากนะฮะหาช่องดีมากมูลเลอร์ บอลตรงเก้าสิบสี่เลี้ยงบอลแปดสิบหกและบอลกับตัวแปดสิบเอ็ด balance แปดสิบห้านะผมตัวนี้ก็ไม่ได้แย่นะฮะทรงดี นะฮะแล้วก็มีโมงเก้าสิบกระโดดเก้าสิบตัวนี้ได้เลยทำเกมรับหกสิบห้าบอลนิ่งเจ็ดสิบ aggression เจ็ดสิบสามนะฮะจริงๆก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่ตรงนี้ส่งสั้นเก้าสิบห้าเปิดบอลเก้าสิบลูกตั้งเตะแปดสิบความโค้งแปดสิบเจ็ดส่งสั้นเปิดบอลโอเคลูกตั้งเตะก็พอได้ความโค้งก็พอดีนะผม speed แปดสิบแปด speed ต้นแปดสิบสามแข็งแกร่งแปดสิบเอ็ด stamina เก้าสิบสี่นะครับผมค่อนข้างน้อยตรงนี้แต่ทำเกมรุกดีมากเก้าสิบเก้าเลยนะเป็น feature ที่ เท่าไหร่วะเนี่ย ที่หกแล้วนะผมเป็น feature ที่หกแล้วนะฮะโทมัสมุลเลอร์นะครับผม แล้วก็เจซุสนาบัตนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่เก้าสิบบอลดำตำแหน่งเบ็กขวา โรตันเก้าสิบสี่นะฮะเก้าสิบสี่ทำเกมรุกแปดสิบสามจบสกอร์เจ็ดสิบสองพลังงานยิงแปดสิบเจ็ดตัวนี้ก็ยังดูน้อยแต่เกมรุกก็พอได้ครับผมแปดสิบสามบอลตรงเก้าสิบเลี้ยงบอลเก้าสิบสามแล้วมากับตัวแปดสิบห้านะฮะแล้วก็ balance เก้าสิบสองตรงนี้ดีเลย มีมงหกเจ็ดกระโดดหกเก้าทำเกมรับเจ็ดเก้าบอลนิ่งแปดสอง aggression แปดสองนะครับผมเกมรับได้นะรับได้รุกได้นะครับผมนะฮะเจสุนาบัตส่งสั้นแปดสิบเปิดบอลเก้าห้าเปิดบอลดีมากนะฮะลูกตั้งแต่แปดความโค้งแปดเจ็ด speed เก้าเจ็ด speed ต้นเก้าสาม speed ยังได้อยู่นะฮะแข็งแกร่งหกเจ็ด stamina เก้าเจ็ดว่ะโอ้คนนี้ถือว่าสุดเหมือนกันนะ stamina เยอะ speed เยอะเกมรุกได้เกมรับได้และเปิดบอลดีด้วยนะฮะ เจซุสนาบาสเป็น feature ที่สอง นะฮะโอเค แล้วก็จะมีออสปินาครับผมนะฮะดาวิดออสปินาค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบแปดบอลดำตำแหน่งผู้รักษาประตูโอตันเก้าสิบสองเท่านั้นนะฮะมีกระโดดเก้าสิบสองตรงนี้ก็ยังไม่ตันนะครับผมข้ามไปก่อนเลยแล้วกันนะฮะสำหรับผู้รักษาประตู แล้วก็จะมีจอห์นสโตนนะครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบแปดบอลดำตำแหน่งกองหลังโอตันเก้าสิบสี่ ทำเกมรุกเจ็ดสิบสองจบสกอร์เจ็ดสิบเอ็ดพลังงานยิงแปดสิบห้านะฮะตรงนี้ก็ไม่จำเป็นอยู่แล้วบอลตรงแปดสิบเก้าเลี้ยงบอลแปดสิบสามและบอลกับตัวแปดสิบหก balance แปดสิบเจ็ดค่อนข้างโอเค แล้วก็มีโมงแปดสิบห้ากระโดดเก้าสิบเอ็ดนะผมมงได้นะลูกอากาศทำน่าจะทำได้ดีนะฮะทำเกมรับเก้าสิบสี่บอลนิ่งเก้าสิบหก aggression เก้าสิบสองเกมรับพอได้อาจจะไม่ได้แข็งมากแต่พอได้อยู่นะฮะส่งสั้นเก้าสิบสี่เปิดบอลแปดสิบสี่เอ้ยแปดสิบห้านะฮะส่งสั้นโอเคนะ โอเคนะแต่จริงๆกองหลังอะถ้าเปิดบอล มันต้องดีกว่าใช่ปะ <laughs> แบบเปิดยาวๆอย่างเงี้ยแต่ส่งสั้นก็โอเคนะผมลูกตั้งเตะหกหกความโค้งเจ็ดสามตรงนี้ก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะฮะมี speed แปดห้า speed ต้นเจ็ดเก้ายังโอเคอยู่แข็งแกร่งแปดเก้า stamina เก้าสิบเอ็ดนะที่เด่นๆน่าจะเกมรับนะผมเกมรับลูกอากาศนะผมจอห์นสโตนนะฮะเป็น feature ที่สามนะฮะโอเค แล้วก็จะมีเทียนี่ครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบแปดบอลดำตำแหน่งแบ็กซ้ายโดยตันเก้าห้า เก้าห้าทางเกมรุกเจ็ดหกจบสกอร์หกแปดพลังงานยิงแปดห้าตรงนี้ก็ไม่จำเป็นนะบอลทรวนแปดสามเลี้ยงบอลแปดเจ็ดและบอลกับตัวแปดสิบเอ็ด balance แปดแปดก็ไม่ได้แย่นะนะผมตอนนี้ไม่ได้แย่นะฮะมีมงเจ็ดแปดกระโดดแปดหกทำเกมรับแปดสิบบอลนิ่งเจ็ดเก้า aggression เนี่ยแปดสิบเอ็ดนะครับผมเกมรับค่อนข้างโอเคอยู่นะฮะส่งสั้นแปดเจ็ดเปิดบอลเก้าสามเปิดบอลดีนะฮะลูกตั้งเตะหกแปดความโค้งเจ็ดอ่าเจ็ดห้านะความโค้งยังน้อยแต่เปิดบอลโอเคนะแล้วมาได้ speed นะผม speed เก้าหก speed ต้นเก้าหกนะแล้วก็ stamina เก้าเจ็ดค่อนข้างเยอะวิ่งน่าจะได้ดีเลยนะผม stamina เยอะอย่างนี้นะฮะโอเค เป็น feature ที่สามนะผมเชียนี่ฮะโอเค แล้วก็เปเป้นะฮะอ่าค่าเราเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบเจ็ดบอลดำตำแหน่งกองหลังรูตันเก้าสองเปเป้เนี่ยน่าจะได้ความดุดันนะ <laughs> เปเป้ความดุดันน่าจะโหดนะผมทำเกมรุกเจ็ดสองจบสกอร์หกเจ็ดพลังงานยิงเจ็ดแปดนะผมนี้ไม่จำเป็นบอลโทรนเจ็ดหกเลี้ยงบอลเจ็ดหกระวังตัวเจ็ดสอง balance เจ็ดสี่ตรงนี้ก็ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่นะมีหมู่เก้าสามกระโดดแปดแปดตรงนี้ยังดีอยู่ทำเกมรับเก้าสี่บอลนิ่งเก้าแปด aggression เก้าแปดเนี่ยผมตอนนี้โคตรโหดนะความดุดันแม่งเก้าแปดเลยนะส่งสั้นแปดสิบเปิดบอลเจ็ดเก้าตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่ฮะตั้งแต่หกแปดความโค้งหกเจ็ดตัวนี้ก็ยังต่ำ speed แปดสิบเอ็ด speed ต้นแปดสองแข็งแกร่งเก้าสอง stamina เจ็ดแปดนะผมค่อนข้างน้อยแต่มาได้ความดุดันนะเป๊ะๆเป็น feature ที่สองนะฮะโอเค แล้วก็จะมีเอ่ออิเฮนาโชนะครับผมอิเฮนาโชของเลสเตอร์ซิตี้นะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบเจ็ดบอลดำตำแหน่งกองหน้าลูตันเก้าสี่นะยืนหน้าต่ำเก้าสิบทำเกมรุกเก้าสองจบสกอร์แปดเก้าพลังงานยิงแปดเก้าตอนนี้ก็โอเคนะไม่ได้แย่นะฮะบอลทรูแปดเก้าเลี้ยงบอลแปดแปดและบอลกับตัวแปดห้า balance เก้าสามตอนนี้ดีเลยนะมีโมงเจ็ดหกกระโดดเจ็ดเก้าพอได้ทำเกมรับห้าเก้าบอลนิ่งหกสาม aggression เจ็ดหกนะผมนี้ไม่จำเป็นนะฮะส่งสั้นแปดสี่เปิดบอลแปดสองลูกตั้งแต่เจ็ดแปดความโค้งแปดสามก็ยังน้อยนะนะผมก็ยังนะแต่ก็เป็นปกติสำหรับกองหน้านะฮะ speed เก้าสาม speed ต้นเก้าสี่แข็งแกร่งแปดห้า stamina แปดเจ็ด speed ถือว่าได้อยู่นะไม่ได้ช้ามากแล้วก็ไม่ได้เร็วมากกำลังดีนะฮะเป็น feature แรกนะผมอิเชียนาโชนะฮะ แล้วก็จะมีอ่าปาซาลิกนะผมมาริโอปาซาลิกนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบหกบอลดำตำแหน่งกองกลางลูตันเก้าสองนะฮะเก้าสอง เก้าสองกลางรับเก้าสิบทำเกมรุกแปดเจ็ดจบสกอร์แปดสามพลังงานยิงเก้าสิบเท้าซ้ายได้ดีเลยนะผมเท้าซ้ายเท้าขวาได้ดีเลยนะฮะมีบอลโซนแปดเก้าเลี้ยงบอลแปดหกและบอลกับตัวแปดห้า balance เนี่ยเจ็ดแปดก็พอได้นะ มีมงแปดหกกระโดดแปดห้ามงก็พอได้นะทำเกมรับเจ็ดห้าบอลนิ่งเจ็ดเจ็ด aggression แปดหกกลางรับก็ถือว่าดีนะดูจากตรงนี้ถือว่าดีนะนะส่งสั้นแปดแปดเปิดบอลเก้าสิบเปิดบอลเข้าเขตส่งสั้นก็โอเคนะลูกตั้งเตะเจ็ดห้าความโค้ง แปดสิบ ตรงนี้ก็ไม่เท่าไหร่ speed แปดสิบ speed ต้น เจ็ดสิบเก้า speed ยังน้อย แข็งแกร่ง เก้าสิบ stamina เก้าสิบห้า stamina เยอะนะนะคนนี้ได้หลายอย่างนะ เป็นกองกลางที่ได้หลายอย่างเกมรุกได้ นะยิงไกลพอได้ เลี้ยงบอลได้โหม่งได้ aggression ดีส่งสั้นเปิดบอลแข็งแกร่ง stamina นะผมเป็น feature ที่สองนะฮะปาซาลิก แล้วก็คนสุดท้ายของชุดนี้ผมก็จะเป็นอ่าวลาโฮวิชนะครับผมดูซานวลาโฮวิชนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบห้า บอลดำตำแหน่งกองหน้าเวลตัน เก้าสิบห้า นะฮะทำเกมรุก เก้าสิบห้า จบสกอร์ เก้าสิบสอง พลังงานยิง เก้าสิบสี่ หาช่องดียิงแรงยิงไกลแน่นอนคนนี้บอลทรูแปดสิบเจ็ดเลี้ยงบอลแปดสิบแปดและบอลกับตัว แปดสิบห้า นะฮะ balance เจ็ดสิบแปด ตัวนี้ก็ถือว่าดี มีมุมเก้าสิบ กระโดด แปดสิบแปด เอ้ยได้อยู่นะกองหน้าเนี่ยนะฮะทำเกมรับ หกสิบห้า บอลนิ่ง หกสิบเจ็ด aggression หกสิบเก้า ตัวนี้ไม่จำเป็นนะฮะ แล้วก็ส่งสั้นแปดสิบสอง เปิดบอล แปดสิบเจ็ด โอ้โหน้อยนะ คือน้อยแบบน้อยอ่ะ <laughs> นะลดตั้งแต่ เจ็ดสิบเก้า ความโค้ง แปดสิบห้า ความโค้งก็พอได้ ปั่นโค้งใกล้ๆอย่างเงี้ยเหมือนโรนลโดก็ก็กำลังดีนะ speed แปดสิบเจ็ด speed ต้น แปดสิบสาม ความเร็วนี่ไม่น่าได้เลยว่ะ ค่อนข้างช้าเหมือนกันสำหรับกองหน้านะ แต่แข็งแกร่งนะนะฮะแทนมาด้วยความแข็งแกร่งมาบังบอลเบียดน่าจะดี ขึ้นโหม่งน่าจะโอเคนะฮะแข็งแกร่ง เก้าสิบเจ็ด stamina แปดสิบแปดว่ะนะฮะโอเค เป็น feature แรกคนนี้ก็น่าสนใจนะ แข็งแกร่งหาช่องดี มีลูกโหม่งนะฮะโอเค เวลาโฮวิดก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับการรีวิวอ่า Player of the Week ของ Worldwide นะฮะประมาณนี้นำทัพโดยโรนัลโดแพ็คนี้ก็ถือว่าน่าเปิดอีกแพ็คหนึ่งเลยนะนะฮะแล้วก็ Club Selection ก็จะเป็นของแมนยูแล้วก็โรม่านะ อันนี้จะเป็นของทีมชาติหรือเปล่าเราดูอีกที ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์นะผมโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.